สวัสดีนักเรียนและ คนที่ดูคลิปวิดีโอนี้ทุกท่านนะคะ ก็วันนี้จะมาเล่าประสบการณ์ ของตัวเองให้ฟังนะคะ ก่อนที่จะไปสวดมนต์ ทำวัดเย็นที่วัดนะ ช่วงนี้ก็ เป็นช่วงโควิด แล้วก็ใกล้จะปิดเทอมก็ มีเวลา ก็จะไปสวดมนต์ทำวัดเย็นที่วัด แล้วก็ นำน้ำปานะไปถวาย ซึ่งเรารู้สึกว่า อันนี้อาจจะมีเสียงน้ำแอร์หยด ใส่กระมังนิดนึง นะ ก็คือ ถ้ามีเวลาก็จะไปสวดมนต์ที่วัด แล้วก็ถวายน้ำปานะแด่พระสงฆ์นะคะ ทำแล้วจิตใจสบาย แล้วก็มีความสุข มันเป็นสุขจากความสงบ ซึ่งจะมาเล่าตรงนี้ว่า ประสบการณ์ แล้วก็ประวัตินะ ของครูผึ้งที่เข้ามาหันหาธรรมะได้เต็มตัวเนี่ย เกิดจากว่าครูผึ้งเนี่ย ป่วยนะคะ มีอาการป่วยอยู่ดีคอโตแบบนี้เลยค่ะ ทุก ทุกท่าน แล้วก็ทุกคนนะคะ นักเรียน ครูผึ้งเนี่ยคอโตมากนะคะ เกิดจากโทรศัพท์นี่แหละ ครูผึ้งติดโทรศัพท์ แล้วก็นอนดึกนะคะ นอนดึก คุยโทรศัพท์บ้าง ดูคลิปบ้าง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบคุยโทรศัพท์ แล้วก็ อาจจะ เล่นอะไรโดยขาดสติไปเรื่อย นอนอีกทีก็ตีสอง ตีสาม สุดท้าย มีอาการวูบนะคะ แล้วก็ ล้มหัว ฟาดนะคะ ไปกับ เขาเรียกว่าอะไรอะ พื้นห้องวิทยาศาสตร์อะ เป็นกระเบื้องแข็งๆอะ ก็หัวแตกนะคะ เย็บไปทั้งหมดเจ็ดเข็มนะคะ แล้วก็หน้านี่คือเลือดเต็มเลย หน้าคว่ำ เด็กนักเรียนนี่มาช่วยงานสองคนก็จะเห็น หน้านี่แบบเลือดทั้งนั้นเลยค่ะ เย็บที่ห้องฉุกเฉินนะ เจ็ดเข็ม รู้สึกแบบ โอ้โห นี่มันเกิดอะไรกับเรา ทำไมอยู่ดีเราวูบ ก็เลยไปตรวจเลือด แล้วก็เจาะเลือดดู เอ้า เป็นโรคไทรอยด์เป็นพิษนะ คอนี่โตมาก แล้วก็ มือสั่นใจสั่นนะ แล้วก็ผอม อยากให้ดูรูป ช่วงที่เป็นไทรอยด์เป็นพิษแบบ ผอมกว่านี้ สิบ สิบสามโลอ่ะ สิบสามกิโลกรัมอ่ะ ตอนนี้หนัก เจ็ดสิบสาม ตอนนั้นเหลือ หกสิบ หรือตอนนี้หนัก เจ็ดสิบห้า มั้ง ตอนนั้นก็น่าจะ หกสิบ นิดๆอ่ะ คือผอมมากอ่ะ แล้วก็ มีอาการแบบ คือนอนไม่ค่อยหลับด้วย นะคะ แล้วรู้สึกว่าตัวเองมีความทุกข์แหละ หมอบอกว่าอาจจะต้องผ่าคอ เราก็กลัวหรือกลืนแร่ สุดท้าย เรารู้สึกจิตตกมาก แล้วก็ร้องไห้ แล้ว เราก็รู้สึกร่างกายเราไม่ดีเลยอะ หน้านี่สิวเต็มดำปีเลย รู้สึกว่าเรามีความทุกข์แล้ว เรามีความกังวลกับการเป็นโรค เพราะเราไม่เคยเป็น อืม แล้วเราก็ต้องไปโรงพยาบาลไปเจาะเลือดทุกเดือน ทุกเดือน สุดท้ายเรามาคิดขึ้นได้เออ มีคนคนหนึ่งนะคะ ตอนนั้นคือตอนตอนที่ครูผึ้งเป็นโรคเนี่ยเกริ่นก่อนนะคะนักเรียน แล้วก็ทุกท่านนะคะก็คือ ครูผึ้งเนี่ยเป็นครู มีไม่มีหนี้สินนะคะมี มีบ้านมีรถไม่ได้ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงิน แล้วมีพ่อกับแม่นะคะก็ท่านก็อยู่แข็งแรงมีความสุขนะคะ พอเป็นโรคเนี่ยความทุกข์มาเลยค่ะ ไม่ทุกข์จากเรื่องสภาวะการเงินไม่ได้ทุกข์จากเศรษฐกิจ แต่ทุกข์เพราะตนเองเนี่ยเพราะตัวเองเนี่ยมีความหลงกับโทรศัพท์แล้วก็ สุดท้ายเป็นโรคร้ายเนี่ย แล้วก็ ทำประกันก็ไม่ได้นะประกันตีกลับบอกว่ามีอาการไทรอยด์เป็นพิษ แล้วกลัวมากคอโตเราก็กลัวเป็นเนื้องอกเป็นอะไรต่อมีอะไรเรานอนแบบกังวลอะ จากคนที่แบบไปทำงานมีความสุขเจอเด็กๆอยู่ดีมาเป็นไทรอยด์เป็นพิษแล้วเรากังวลอะ หัวใจก็เต้นความดันสองร้อยกว่า มีความเครียด เรามานึกถึงพระพุทธเจ้านะคะ มีบุรุษมหาบุรุษคนหนึ่งอะก็คือพระพุทธเจ้าเนี่ย มีทรัพย์สมบัติทุกอย่างนะแล้วสุดท้ายก็ไม่ได้สนใจทรัพย์สมบัตินั้นอะเพราะรู้ว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยมีความทุกข์ก็เลยออกไป บวชแล้วก็ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าเพื่อหาหนทางแห่งการดับทุกข์เราก็นึกถึงพระพุทธเจ้าเลยเพราะว่า เราเราจะไปหา financial หรือว่า ไปหา โอ้พูดภาษาอังกฤษ financial intelligence ความฉลาดทางด้านการเงินหรือผู้ อันนี้ก็คือพูดอะไรไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ยเริ่ม <laughs> ก็คือ เราจะไปหา ที่ปรึกษาทางด้านการเงินทำไมเพราะว่าเราไม่ได้ มีปัญหาเรื่องการเงินตอนนี้ที่เรามีปัญหาคือจิตใจเราอะมีความทุกข์ แล้วก็มีความเครียดนะคะ มีสิ่งเดียวที่จะดับทุกข์ได้คือธรรมะของพระพุทธเจ้าเท่านั้นนะคะเพราะว่า เราไม่ได้คือเราไปหาหมออยู่แล้ว และแต่ว่าไอ้ความทุกข์นั้นอะมันไม่ได้หายนะมันยังกังวลอยู่เราก็เลยเออศึกษาธรรมะสวดมนต์นั่งสมาธิ แล้วก็ รู้สึกว่า เข้าหาธรรมะเต็มตัวเลยไปวัดไปอะไรจากคนที่แบบว่า คือทำเล่นๆแล้วก็เออแต่รู้ว่า เออธรรมะเนี่ยดีนะ แต่ไม่ไม่อยากทำอะอยากดูโทรศัพท์ ไม่ได้เห็นความสำคัญเอาพูดง่ายๆก็คือจะนึกถึงทีหลังแต่แต่ตักบาตรนะ ตักบาตรไปวัดแต่ว่าไม่ได้อินมากอะ ก็ไปเท่าที่ไปได้อะไรเงี้ยเออแต่ทุกวันนี้ก็คือสวดมนต์ทำวัดทุกเย็นนะคะแล้วก็เช้านี้ถ้ารีบก็อาจจะมีแหว่งบ้าง นะคะแล้วก็อินกับการที่ได้ทำบุญกับ พระอริยสงฆ์หรือว่าพระสงฆ์ที่เป็นพระธุดงค์หรือพระป่าที่เขาปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอะแล้วก็ รู้สึกว่าวันพระเนี่ยไปสวดมนต์ที่วัดทุกวันแล้วก็เดี๋ยวนี้ทุกเย็นก็ถ้าว่างก็จะไปสวดมนต์แล้วรู้สึกดีมากแล้วก็หลับสบาย ทุกวันนี้ รู้สึกแบบ ตอนแรกคิดว่าจะต้องไปหา ไปหาหมอแบบไปหาจิตแพทย์ไหมเนี่ยเพราะว่าตอนแรกกลัวแล้วก็กังวลอะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่กล้าเล่าให้ แม่หรือว่าพ่อฟังเพราะว่าไม่อยากให้ท่านเป็นทุกข์ใช่ป่ะ แต่เราก็รู้สึกว่าเออจิตใจเราไม่ค่อยดีเราก็เลยแบบไปฝึกจิตฝึกใจเราก็ลองศึกษาธรรมะนั่งสมาธิด้วยนะ แล้วก็ฝึกเดินจงกรมด้วยแล้วรู้สึกว่าเออตอนนี้ชีวิตดีมากแบบคือดีดนิ้วปุ๊บหลับเลยหลับสบายหน้าตาผ่องใสแล้วก็ มีความสุขคือสุขจากการแบ่งปัน ได้สละทรัพย์ของตนเองเนี่ย ให้กับวัดกับพระสงฆ์กับเด็กนักเรียนหรือคนที่ยากจนแต่ว่าไม่ได้มีมากนะเพราะเงินเดือนครูก็ไม่ได้มากแต่ก็อยู่แบบพอเพียงอ่ะ ไม่ได้โลภไม่ได้อยากได้ของใคร ไม่ได้อยากได้อะไรแล้วก็ไม่ได้อยากไม่ได้อยากรวยเพราะว่าเป็นครูแต่ก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้มีหนี้สินเพราะว่าจะไม่กู้หนี้ยืมสินไม่มีก็ไม่กินไม่ใช้แล้วก็อยู่แบบเสื้อผ้าก็ใส่เดิมๆได้นะคะ ไม่เห็นจำเป็นจะต้องมีเสื้อผ้าเยอะแยะเลยเพราะว่าวันหนึ่งเราก็ใส่ชุดสองชุดนะใครจะใส่ยี่สิบสามสิบชุด รองเท้าอะไรก็มีอ่ะมีเหมือนคนปกติแต่ว่าเราก็ไม่ได้แบบ คือที่ซื้อมาเมื่อก่อนก็คือซื้อหลายคู่อะไรเงี้ย ตอนนี้ก็คือรู้จักเข้ามาดูจิตดูใจตัวเองนะแล้วก็รู้ด้วยว่าเมื่อก่อนเป็นคนขี้โมโหขี้โกรธนะเดี๋ยวนี้ก็ คือรู้สึกไม่ค่อยโกรธแล้วก็ รู้สึก เข้าใจตนเองแล้วก็จะเข้าใจผู้อื่น นะมีความสุข กับทุกๆวันนะมันทำให้จิตใจมันสงบอะมันไม่ฟุ้งซ่านเมื่อก่อนแบบมีความฟุ้งซ่านคือเป็นคนแบบคิดมากอยู่แล้วไง แล้วก็ขี้กังวลแล้วก็คิดนู่นคิดนี่แต่พอ เราไปปฏิบัติธรรมเนี่ยเราไปศึกษาธรรมะเนี่ย มันทำให้เราเนี่ย แบบเขาเรียกว่าอะไรอะหยุดความคิดอะอยู่กับลมหายใจเข้าออกแบบหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ นะคะแล้วก็ทำให้เราเนี่ยมีสติเนี่ยเมื่อก่อนนะรถเนี่ยจะขูดจะชนตลอดเลย รถยนต์อะทุกวันเนี้ย ตั้งแต่ที่เป็นไทรอยด์แล้วต้องขอบคุณโรคไทรอยด์นะทำให้เราหันเข้าหาธรรมะเต็มตัวเนี่ยเราฝึกสติทุกวันเนี้ยรถเนี่ยรถยนต์เนี่ยไม่ขูดแล้วก็ไม่ชนเลยเลย เมื่อก่อนคือจะเบลอเล่นโทรศัพท์ด้วยหรือจะคิดเรื่องอื่นเราก็จะ ขูดจะชนไปเรื่อยเลยตาเราก็ไม่ค่อยดีอยู่ข้างหนึ่งด้วย แต่พอวันเนี้ย รถแปลกมากนะคะไม่มีขูดแล้วก็ไม่ชน การ ที่ลืมอะไรเนี่ยก็ลืมน้อยลง นะคะแต่มันก็ยังมีลืมอยู่เพราะว่า เราเพิ่งฝึกได้ประมาณ ประมาณเกือบเกือบปีนะแต่ยังไม่ถึงหรอกเพราะเราเพิ่งเป็นไทรอยด์เมื่อที่เรารู้ว่าเราอาจจะเป็นมาก่อนแต่ ที่รู้ว่าเป็นไทรอยด์เมื่อปีที่แล้วแหละที่ไปตรวจเลือด ตอนนี้ก็ไทรอยด์คอยุบหมดแหละ เราสวดโพชโพชฌงคปริตด้วย คอยุบ ไทรอยด์เนี่ยเลือดผลเลือดเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตรวจเบาหวานก็ไม่เจอ เพราะทั้งที่พ่อแม่เป็นเบาหวาน พ่อแม่เป็นเบาหวานตระกูลแม่เป็นเบาหวานทุกคนนะ ทั้งป้า ทั้งลุง ฝั่งพ่อก็ย่าก็เป็นเบาหวาน คือเป็นหมด แต่ตัวเราไม่เป็น เพราะว่าเราเราก็อาจจะแบบจิตใจเราผ่องใสอะนะ เราได้ไปนั่งสมาธิแล้วเราก็ได้คิดแต่สิ่งดีๆอะนะคะ แล้วก็มันชีวิตมันผ่อนคลายอะ มันไม่ตึงแล้วมันเบาอะไรเงี้ย อืม ก็แปลกก็ดีใจมากไม่มีเบาหวาน แล้วชีพจรก็เต้นช้าลงนะคะ เขาบอกว่าเต่าที่อายุยืนเนี่ย พอชีพจรเขาเต้นช้าเขาทำอะไรช้าลง แต่กระต่ายเนี่ย เจ็ดปีจะตายแล้วเต่าเนี่ยอายุร้อยกว่าปีกระต่ายนี่หัวใจเต้นเร็วมาก ถ้าได้ยินเสียงแค่ยิงปืนก็ช็อกช็อกแล้วนะคะ นะงานวิจัยหรือว่าที่อ่านของ <coughs> เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ของสัตว์อะค่ะ ก็อยากจะมาฝากไว้นะ เดี๋ยวจะต้องไปสวดมนต์ที่วัดทางสายแล้วนะคะ ก็ฝากไว้ว่าถ้าทุกท่านมีเวลานะคะ ก็สวดมนต์นั่งสมาธิห้านาทีก็ได้ เด็กๆก็นั่งสมาธิจะทำให้เราเนี่ยไม่ติดโทรศัพท์ แล้วก็จิตใจเข้มแข็ง แล้วก็จะมีสิ่งดีๆเนี่ยเข้ามาในชีวิต นักเรียนก็จะมีสติอะนะคะ แล้วก็นั่งสมาธินี่ไม่ต้องกลัวจะเป็นโรคซึมเศร้าจะไม่มีนะคะ ไม่มีอาการทางโรคซึมเศร้าเพราะสารสื่อประสาทในสมองจะหลั่งปกตินะคะ แล้วก็มันจะค้นพบความสุขของความสงบข้างในใจนะคะ โรคอาการทางจิตเนี่ยจะไม่มีเพราะว่าการเข้าหาธรรมะเนี่ยมันเป็นการฝึกจิตใจนะคะ ให้อยู่ในทิศทางที่ถูกต้องอ่ะ แล้วก็จิตใจของเราเนี่ยก็จะละวางจากโลภโกรธหลงได้นะ เราจะมีความทุกข์น้อยลง เราอาจจะไม่ใช่ไม่มีความทุกข์นะ แต่ความทุกข์มันจะค่อยๆลดลง เพราะว่าเราไม่ใช่พระอรหันต์ไง ถ้าเราเป็นพระอรหันต์เมื่อไหร่เราจะไม่มีความทุกข์ อืม แต่เราก็ยังเป็นปุถุชนธรรมดานะคะ ครูผึ้งก็ยังมีความโกรธ แต่มันรู้ตัวเร็วขึ้น ยังมีความ เออ แต่ความโลภนี่ไม่ค่อยมีนะ เพราะไม่ค่อยอยากได้ ไม่ค่อยอยากรวยอะนะ เพราะว่าเรา แล้วก็หลงนี่ก็ไม่ พยายามจะรู้ตัวเอง อย่าไปหลงกับโทรศัพท์หรือหลงอะไรต่างๆนะ มันน่ากลัว เพราะเรารู้ว่าถ้าวันหนึ่งเราไม่อยู่บนโลกนี้ เราก็เอาสิ่งใดๆในโลกนี้ไปไม่ได้ เนี่ยมือถือที่ครูซื้อมาเนี่ย หมื่นกว่าบาท หรือรถคันละเป็นแสนๆก็เอาไปไม่ได้นะ ถ้าเราเข้าใจหรือคำว่าเข้าใจมันต้องรู้สึกด้วยเนาะ ถ้าเรารู้สึกด้วยว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะ มันเป็นเช่นนั้นอ่ะ อืม เราจะไม่ทุกข์ เพราะเราจะไม่ยึด ไม่ยึดมั่นถือมั่น เมื่อก่อนนี่ครูโทรศัพท์เป็นรอยก็ไม่ได้ โทรศัพท์ตกก็ไม่ได้ หรือว่าแบบรถเป็นรอยก็เครียดอะไรแบบ มันเป็นการยึดมั่นถือมั่นเกินไป มันยึดติดอ่ะ ทำให้เรายึดมากก็ทุกข์มาก ไม่ยึดก็ไม่ทุกข์นะคะ โอเค ก็เดี๋ยวต้องไปสวดมนต์แล้วขอฝากไว้เท่านี้สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟังนะคะ บ๊ายบาย